วัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาทาโร่หรือสาพายยิปซีนะคะ สำหรับคลิปนี้สาจะมาทำนายดวงนะคะ รายเดือนของชาวราศีกันย์ ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ ราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ซึ่งการทำนายดวงดวงนี้ นะคะ ก็ จะทำนาย โดยรวมโดยกว้างฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสตินะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ ท่านใดจะดูเป็นราศีก็ได้ดูเป็นลัคนาก็ได้ ถ้ารู้เวลาตกฟากนะ หรือว่าจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวสาขออนุญาตสับไพ่แล้วก็จะหยิบให้ท่านชาวราศีกันย์นะคะ โอเคค่ะ สิบใบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อีกใบหนึ่งค่ะ สิบ โอเคค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ <coughs> ขออภัยนะ ชาวราศีกันย์นะคะ อ่ะ ว้าว โอ้โห ได้ไพ่เดอะซันเลยค่ะ ไพ่เดอะซัน ไพ่สี่ถ้วย ไพ่คุณน่ะสวย ไพ่เดอะซันขึ้นมาเลยนะคะ เดอะซัน สี่ถ้วยนะคะ ว้าว หนึ่งเหรียญ ชาวราศีกันย์ท่านใด มีโชคลาภ Queen of Cups Emperor หกไม้เท้า Page of Cups นะคะ แล้วก็ Hierophant สามถ้วยนะคะ ชาวราศีกันย์ แปดถ้วย โอเค อ่ะ จริงๆ ไพ่ตัวตนคุณดีมากเลยนะ ตัวตนคุณได้เดอะซันอะ ภายในเดือนนี้ตัวตนของคุณอะ เดอะซันคือการเกิดใหม่ การกำเนิดใหม่ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ เกิดใหม่ กำเนิดใหม่ หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ นะ ถามว่ามันดีไหม มันดี มันมีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินนะคะ ทุกเรื่องนะคะ เพราะว่าได้ไพ่เดอะซัน เดอะซันของท่านไพ่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าพอไพ่เดอะซันคู่กับไพ่สี่ถ้วย มันเหมือนกับว่า อืม <coughs> คุณคิดแต่มุมคุณอะ ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีในส่วนของคุณนะ <coughs> บางสิ่งบางอย่างคุณคิดว่าโอเคมันดีอะ แต่ เหมือน เหมือน ใครมา ให้คำแนะนำ มาหยิบยื่น มาบอก มาอะไรคุณเนี่ย คุณไม่ฟังอะ คุณไม่สนใจ คุณคิดว่าตัวตนคุณน่ะดีที่สุดแล้ว คุณก็เลยไม่ ไม่สนใจเลย ไม่สนใจไม่ว่าใครจะ มาพูดอะไรแนะนำอะไร นะคะ <coughs> ขออภัย เจ็บคอ คุณก็เลยเหมือนว่า เนี่ยไม่สนใจอะไรเลยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะอยู่ในอารมณ์ของคุณ เองเยอะ เห็นไหมคะ มันเป็นไพ่สี่ถ้วย ไพ่ถ้วยคือไพ่เรื่องของอารมณ์เนาะ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเนี่ย ในไพ่ Queen of Cups คุณเนี่ยคิดเยอะคิดมาก คุณคิดแต่ในมุมของคุณเองอะ เนาะ คิดแต่ในมุมของคุณเองเลยนะ เออ จริงๆคุณโชคดีนะ คุณจะมีเงินก้อนเข้ามานะ เออ จริงๆแล้วไพ่ใบนี้โอเคมากเลย คุณมีเงินก้อน คุณอาจจะมีโชคเนาะ คุณอาจจะได้รับโชค มีเงินโชค หรือมีเงินก้อนเข้ามาโดย โดยไม่คาดคิดนะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณสู้ สู้ด้วยลำแข้งตัวเอง สู้ด้วย ความคิด สู้ด้วยทุกอย่างของตัวเองนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จช้ากว่าคนอื่นๆ ได้ไพ่หกไม้เท้าขึ้นมา คิดว่านะ เอ่อ ณ ตอนนี้เหมือนว่า มันอยู่ตัวน่ะ แต่ในเดือนนี้คุณค่อนข้างจะเสียในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกนะ เนี่ย ให้ระวังเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง บางที อารมณ์คุณมันยัง ยังเป็นเด็กๆอ่ะ อารมณ์ยังไม่นิ่ง อารมณ์ยังแบบ ยังแบบสวิงอ่ะ ไม่ใช่สวิงมากนะ แต่ว่ามันถึงเนี้ย มันยังเหมือนมีคลื่น มีอะไรที่มันแบบ มันยังไม่นิ่งนะ อารมณ์ความรู้สึกคุณยังไม่นิ่งนะ เขาบอกว่าให้คุณนะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระบ้างนะคะ เนาะ บางที บางทีบางอย่างนะ มันจะทำให้ เรานิ่งขึ้น เราสามารถ คิด ทำอะไรอย่างมีสติ แล้วก็มีความรอบคอบขึ้นนะคะ ชาวราศีกันย์ ถามว่าไพ่เดือนนี้คุณค่อนข้างโอเคไหมโอเค เพราะว่าได้ไพ่ The Sun ได้ไพ่อะ Eight of Pentacles อาจจะมีโชคมีลาภมีอะไรเข้ามา เพียงแต่ว่าเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของคุณเดือนนี้นะมันค่อนข้างจะแบบ อะไรก็ไม่รู้นะคะ เออแล้วได้ไพ่สามถ้วยเข้ามาด้วยนะคะ ไพ่สามถ้วยเนี่ยคุณมีการเฉลิมฉลอง คุณอาจจะได้โชคนะ โชค ที่ไม่คาดฝันเข้ามา ไพ่สุดท้ายคุณยังได้ไพ่แปดถ้วยอีกอ่ะ คุณยังมีอารมณ์รู้สึกเศร้าเหงา อารมณ์แบบ ทำไมคุณมีอารมณ์อย่าง อารมณ์ความรู้สึกของคุณอ่ะ มันไปทางเศร้าเหงา ไปทางที่แบบ ไม่โออ่ะ ถ้าคุณก้าวข้ามอดีต ก้าวข้ามสิ่งที่มันทำให้คุณเศร้า ทำให้คุณ คุณไม่โอเคอ่ะ ชีวิตคุณจะแฮปปี้มากเลยนะ เพราะว่าในเดือนนี้ของคุณอ่ะ คือมันไพ่มันออกมาแล้วมันโดดเด่นอ่ะ มันโดดเด่นมันแบบ เฮ้ยไพ่ดีๆเยอะนะ แต่เสียเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะ เดือนนี้นะ ชาวราศีกันย์ อ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกในเรื่องของ การงานดีกว่า การงาน ดูซิว่าการงานในเดือนนี้ของคุณน่ะ เป็นอย่างไรบ้าง การงาน การงานของคุณน่ะ จริงๆการงานของคุณก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่งนะ งานของคุณมันสามารถที่จะไปต่อได้ต่อยอดได้ก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่ง ไม่ว่าคนที่ทำงานประจำนะคะ งานมันมันมันดีขึ้น มันก้าวหน้าขึ้น มันต่อยอดได้ แต่ให้ระวังเรื่อง อ่า มีคนมา หักหลัง มีคนมาแทงข้างหลัง มีคนมา อ่า ขโมย ความคิดขโมยผลงานก็เป็นได้นะ อันนี้นะ ให้ระวังนะคะ ให้ระวังเนาะ ฉะนั้นถึงบอกว่าเวลาคุณทำอะไรอะนะคะ ให้มีสติคิดให้รอบคอบก่อนนะ เพราะว่าจริงๆการงานของคุณเดือนนี้มันค่อนข้างจะจะโอเคในเรื่องของการงาน และสามารถที่จะต่อยอดได้ไปข้างหน้าได้นะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของ การเงิน การเงินของคุณเดือนนี้ขึ้นไพ่ The Sun กับไพ่ The Sun ที่ตัวคุณแล้วก็ไพ่ Eight of Pentacles แสดงว่าคุณจะมีเงินเข้ามานะเนี่ย มีไพ่สามถ้วยเข้ามาด้วย ว้าว การเงินของคุณนะ การเงินของคุณที่ผ่านมามันอาจจะไม่โอ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบ เศร้า การเงินที่ผ่านมาไม่ดีนะ แต่ณตอนนี้การเงินคุณจะเริ่มดีขึ้น ดีขึ้น แล้วก็มีโชคนะคะ ทำให้ครอบครัว อบอุ่นแฮปปี้ขึ้นนะคะ เนาะ มาดูซิว่าโชคลาภมาจากไหนนะ การเงินของคุณเดือนนี้จะดีขึ้นนะ มาดูซิโชคลาภของคุณมาจากไหน โชคลาภของคุณ อืม ว้าว เห็นไหมคะ โชคลาภของคุณนะ ถ้าให้ดูโชคลาภของคุณมาจากความฝัน แล้วก็มีคนนำมาให้นะคะ มาให้โดยที่ไม่คาดฝัน อาจจะเป็นคู่รักของคุณ คนที่คุณรักนะ นำโชคลาภมาให้นะ อ่า โชคลาภที่ได้มานะ หรือว่ามาจากความฝัน อันนี้นี่คือในเรื่องของโชคลาภนะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของ <coughs> สุขภาพกันบ้าง สุขภาพให้ระวังเรื่องปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ คิดเยอะคิดมาก อืม จริงๆคุณคิดแต่เรื่องเก่าเรื่องเดิมเรื่องที่ผ่านมา แล้วทำให้เห็นภาพหลอนหรือฝันอะไรประมาณนี้นะคะ สุขภาพของคุณเรื่องการคิดเยอะคิดมากแค่นั้นนะคะ แล้วก็ทำให้นอนไม่หลับ ทำให้เหนื่อยเพลียได้นะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของ ความรัก ความรักของชาวราศีกันย์คนโสดนะ ดูซิว่าในคนโสดเดือนมีนาคมนี้เป็นอย่างไร เออ ความรักคุณเหมือนกับว่าเวลาจะช่วยทุกอย่างดีขึ้น เวลามันจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ เหมือนตอนนี้เหมือนมีใครมามอบความรักความรู้สึกดีๆให้คุณก็ยัง ยังนิ่งๆไม่ค่อยสนใจน่ะ เรื่องความรัก เพราะว่าคุณไป ไปโฟกัสที่เรื่องของการเงินไหมนะ คุณค่อนข้างจะคิดเยอะคิดมากในเรื่องของความรักนะ คุณยังแบบ ยังไม่ ไม่ ยังไม่อยาก เดี๋ยวแนะนำดูไพ่แนะนำก่อนดิ ไพ่แนะนำว่าอะไรบ้าง อืม โอเค อ่ะ ไพ่แบบ แบบว่า เขาบอกว่า คุณรู้ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันเป็นอย่างไร มันเป็นอย่างไรและมันควรจะไปยังไงมายังไง Express your love Keep an open mind แต่บางสิ่งบางอย่างอ่ะมันต้องเปิดใจ ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่เปิดใจคุณก็จะไม่เจอใคร หรืออาจจะเจอแต่ก็ไม่สนใจนะ ฉะนั้นคนโสดคุณเหมือนกับว่าคุณยังไม่เปิดใจมากกว่านะ อ่ะ ต่อไปมาดูคนมีคนคุยซิ เป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คน คนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อืม อ้าว ได้ไพ่หนึ่งเหรียญ คนที่คนที่มีคนคุยอ่ะมันอาจจะมี ตัวคุณเนี่ยอยากอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นอยาก อยากอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่า เขาบอกว่าเดี๋ยวคุณต้องต้องผ่านช่วงเวลาที่มันยากลำบาก นะคะก็คือบางสิ่งบางอย่างก่อนก่อนที่จะ ก่อนที่จะเป็นครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตามันก็ต้องผ่าน อุปสรรคก็มีบททดสอบอะไรเข้ามาเยอะก่อนที่จะผ่านไปอยู่จุดๆนั้นได้ก็มีโอกาสที่จะได้ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะคนที่มีคนคุยนะอาจจะได้ถึงขั้นได้แต่งงานได้เป็นครอบครัวเดียวกันอะไรเงี้ยนะคะแต่มันก็ต้องมีบททดสอบอะไรค่อนข้าง เข้ามา ดูใครให้คำแนะนำหน่อยสิว่า แนะนำว่าอะไรอืม อืม อืมจริงด้วย <laughs> ไม่บอกว่า ใครบางคนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะเป็นคนเก่าคนรักคนเก่าคนเดิมๆนะคะแต่ว่าถ้ามันไม่ดีเคมีไม่ตรงกันคุณก็รู้ว่าคุณควรจะไปต่อหรือไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็เปิดใจคุยกันเลยค่ะ เนาะเขาบอกเปิดใจคุยกัน heart to heart conversation ต้องเปิดใจคุยกันถ้าไม่เปิดใจคุยกันก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อกันยังไงนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะ อืม อ้าวต่อไปมาดูคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ ชาวราศีกันดูซิว่า คู่ของคุณเป็นอย่างไรบ้างหรือ อืม สำหรับคนมีคู่นะ คนมีคู่ชาวราศีกันมีไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบมีไพ่ The Chariot แล้วก็มีไพ่ Knight of Swords เอ่อ ถ้าดูอย่างนี้มันเหมือนกับว่า คุณสองคนเป็นรักที่ทรหดอดทน ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคอะไร กันมาเยอะนะคะในเรื่องของของ การใช้ชีวิตคู่นะคะบางคนอาจจะต้อง อยู่ด้วยกันด้วยความอดทนอดกลั้นผ่านปัญหาอะไรมาเยอะนะคะแล้วก็ยัง อยู่วนเวียนแบบนี้ต่อ บางคนอาจจะแบบ เป็นรักทางกายอาจจะอยู่ไกลกันห่างไกลกันแต่ก็ยังรักกันนะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาคุณสองคนก็ช่วยกันนะคะเพื่อจะผ่านปัญหาแล้วก็อุปสรรคนั้นนะคะอันนี้คือสำหรับรักของคนมีคู่นะ มันก็ยังเหมือนกับว่า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรเข้ามาคุณก็ยังช่วยเหลือกันอ่ะโอเค มาดูซิว่าไพ่แนะนำว่าอะไรในคนที่มีคู่นะ ว้าว เอออะ คุณเป็นคู่กันนั่นแหละ <laughs> โซเมต คุณเป็นคู่กัน แล้วก็เขาบอกว่าลองทำเหมือนจีบกันดูซินะคะ คุณรู้ว่าคุณควรจะทำอย่างไรในเรื่องของความสัมพันธ์ ถึงจะให้ความสัมพันธ์มัน มันดูดีมีความสุขอะ เพราะคุณเป็นคู่กันอยู่แล้ว บางทีจะต้องทำเหมือนจีบกันบ้างอะไรบ้างเนาะ เออ ในเรื่องของคนมีคู่นะคะ เนาะ คือบางทีอย่า ทำอะไรให้มันรู้สึกว่า โอ้ย ยัง ยังรักยังอะไรห่วงใยอะไรกันประมาณนี้ อืม อ่ะ ต่อไปเดี๋ยว มาดูซิว่าไพ่เทวดานางฟ้าผู้พิทักษ์เนี่ย อยากแนะนำอะไรอยากบอกอะไร ชาวราศีกันบ้างในเดือนมีนาคมนี้นะ ว้าว ขออภัย อ่ะ ขอสามใบสิ อ้าว ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรบ้างนะ อ่ะ ดูสิ Tree of Abundance นะคะ ก็บอกว่า สิ่งที่มันทำให้คุณขับเคลื่อนในชีวิตเนี่ย ที่ผ่านมา ให้คุณ คุณทำอะไรที่คุณรัก คุณรักแล้วก็ ทำด้วยความ สุขอะ แล้วก็เรียนรู้ เรียนรู้ เรียนรู้หลายๆอย่าง ในชีวิตของคุณอะ แล้วทำมันออกมาจากใจ มันจะทำให้คุณ มีความคิด มีความ อะไร ถ้าคือทำออกมาจากใจ full of thoughts อะ อ่า เวลา เวลามันจะช่วยให้ สิ่งที่อยู่ข้างใน ไม่ว่าจะเป็นการได้ยิน เสียง สิ่งที่มันอยู่ในใจนะคะ หรือ อ่า สิ่งที่มันทำให้ คุณมีคำตอบในจิตใจของคุณน่ะ บางทีมันอยู่ข้างใน ลองฟังเสียง ลองฟังเสียง เขาบอกฟังเสียงที่มันอยู่ข้างใน ข้างในจิตใจของคุณนะ คุณจะได้รับคำตอบนั้น Two of Action แล้วก็ ทำ ลงมือทำนะคะ ลงมือทำ แล้วก็เปิดตากว้างๆ <laughs> เขาบอกให้ว่า ให้ลงมือทำ คือไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่คุณคิด คิด สิ่งที่คุณคิดที่จะทำอ่ะ แล้วก็ให้ลงมือทำนะคะ ลงมือทำ บางทีลงมือทำในสิ่งที่ใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยทำเลยนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ ทำด้วยความ เปิด เปิดตามองกว้างๆ Big Eye เขาเรียก เปิดตามองกว้างๆ มองภาพกว้างๆนะคะ คุณอย่ามองแค่ ความแคบๆค่ะ ให้คุณมองกว้าง เปิดตามองกว้างๆ แล้วคุณจะเจอว่า เอ๊ะ มันมีอะไรที่ ที่ซ่อนอยู่เยอะนะคะ บางทีเราอาจจะมองมุมเดียว แต่นี้เขาบอกว่าให้ลองมองดูกว้างๆ สิ่งที่เรามองดูกว้างๆ แล้วคุณจะรู้ว่า มันมีอะไรรอคุณอยู่นะคะ อันนี้คือ ไพ่ บอกและก็แนะนำมานะคะ ชาวราศีกันย์ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าสาก็ อยากได้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันย์จงโชคดีและก็มีความสุขและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ